สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลเอลิซีเรียนนอร์เวย์ระหว่างซาฟบอกพบกับไวกิ้ง FK ราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอซาฟบอกเตรียมเปิดสนามซาฟบอกสตาดิโอนต้อนรับการมาเยือนของทีมไวกิ้ง FK โดยเจ้าบ้านซาฟบอกสามารถกลับมาทำผลงานได้เข้าที่อีกหนแล้วนะครับซึ่งเกมล่าสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการเก็บชัยเหนือโรเซนบอกในเกมยากมาได้ทำให้ตลอด 4 เกมหลังสุดนั้นแพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็เป็นการแพ้แบบเข้าใจได้ด้วยส่วนทางฝั่งไวกิ้ง FK พวกเขานั้นเป็นทีมที่เป็นของแสลงเจ้าถิ่นมาตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทิศทางของผลงานนั้นก็ยังคงไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันและผลงานที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในบ้านเท่านั้นดังนั้นดูแล้วเกมนี้ซาฟบอกน่าจะมีลุ้นทำได้ดีกว่านะครับในเลทเลือกข้างเชียร์แบบนี้ทีเด็ดฟันธงวันนี้วางไปเลยซาฟบอกสกอร์ที่คาดซาฟบอกเปิดบ้านเชือดไวกิ้ง FK 1-0 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไปแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลยและถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยจัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน